นี่นะคะ เราก็จะทำการคั่วก่อนนะคะ จะเป็นหอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ข่า แล้วก็พริกค่ะ เพื่อจะทำต้มยำกุ้ง จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เป็นพริกเผาลงไปก่อน ถ้าปกติใช้กุ้งแม่น้ำก็จะใส่เป็นกุ้งไปก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความมัน แต่วันนี้เราจะเป็นกุ้งเด้ง ก็ใส่พริกเผาลงไปก่อน หลังจากน้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไป อันนี้ก็จะใช้หลายตัวหน่อย เพราะว่าหลายคน และอีกอย่างกุ้งตัวเล็ก หลังจากน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่เห็ดลงไป ก็กระจายกระจายให้เต็มหม้อ วันนี้เราก็จะไม่มีเกลือนะคะ ปกติจะใส่เกลือก่อน แต่เราไม่มีเกลือ เราก็จะใช้แค่น้ำปลา แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเติมน้ำปลาค่ะ น้ำปลาที่ใช้ก็จะเป็นเมกะเชฟนะคะ มากะกะเอาค่ะ อันนี้จะเป็นครัวฉบับเด็กหอนะคะ ทุกอย่างไม่ต้องตวง อยู่ที่ความชำนาญ ได้อยู่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเติม อันนี้เราไม่มีนมสดนะคะ ถ้าใครมีนม เขาเรียกว่าอะไร นมสำหรับทำอาหารนะคะ ก็ใช้เป็นนมอันนั้น อันนี้เราไม่มีก็จะใช้เป็นนมเมจิ นมสดผสมกับกะทิอะค่ะ ก็เติมลงไปเลย มันจะได้กลายเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้น เพิ่มความมัน แล้วก็คน สีก็จะเปลี่ยนไป ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเติมมะนาวที่เราคั้นมาแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเป็นการชิมค่ะ เลยค่ะ เริ่มชิมนะคะ คนก่อนไหมคะ ไม่ต้องคน <laughs> มั่นใจไม่ต้องคนนะคะ อร่อยไหม กับแม่ไก่ทำได้ปะ